สวัสดีครับผมพ่อเลี้ยงเจจากวนาสุวรรณฟาร์มครับนี่ก็คือควายแคระที่ชื่อว่าข้าวตังนะครับตัวนี้เนี่ยยอดใน TikTok มีเป็นร้อยล้านวิวเลยนะครับนี่ก็คือควายแคระครับโตเต็มที่อยู่แค่นี้แหละครับนะครับเขามีความฉลาดก็คือว่าเขาสามารถสวัสดีได้นะครับแล้วก็สามารถนอนซบได้เวลาถ่ายรูปนะครับใครอยากมีงานบวชงานแต่งงานนะครับเนี่ยเอาไปแห่ได้เลยครับนะครับนี่ก็เป็นพันธุ์หนึ่งที่ชื่อว่าข้าวตังครับ ควายแคระตัวหนึ่งครับ
มาจากที่ไหนคะหมายถึงพันธุ์นี้มาจากไหน
ก็นี่แหละครับคือควายไทยนี่แหละครับควายไทยที่เป็นสายแคระเหมือนคนแคระครับ เราก็เอาแคระมาผสมแคระมันก็จะได้แคระครับ แต่ก่อนควายแคระนี่ไม่มีมูลค่านะครับแต่ก่อนนี้เขาขายทิ้งกันตัวละ 20,000 บาทอย่างข้าวตังตอนนี้เนี่ยตัวหนึ่ง2.5 ล้านนะครับเห็นไหมครับแคระดีๆครับ
อ๋อก็เป็นดาราควายเลย
ดาราควายเลยครับอันนี้เล่นละครเล่นอะไรได้หมดทุกอย่างครับผม
เชื่องเลยใช่ไหมคะ
เชื่องครับผม
อันนี้ตัวผู้ตัวเมียคะเนี่ย
นี่ข้าวตังเป็นตัวผู้ครับ เราก็เปิดรับผสมขายน้ำเชื้ออยู่ด้วยครับครับผม
อายุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่3 ปี 3 ปี 10 เดือนครับเขาจะโตเต็มที่6 ปีครับแต่นี่คือ3 ปี 10 เดือนครับโตอยู่แค่นี้แหละครับ
ถ้าคนสนใจอยากจะได้ควายแคระนี่ต้องทำไงคะ
อยากได้ควายแคระก็ซื้อสิครับมาซื้อที่เรา <laughs> มาที่วนาสุวรรณคลอง 13 ได้เลยครับ
อ๋อถามราคาบอกได้ไหมคะ
อย่างข้าวตังเนี่ย2.5 ล้านครับแต่ว่าเรามีพวกตัวลูกๆที่ท้องอยู่ครับก็ราคาหลักแสนครับไม่แพงหรอกครับ
ก็คือ
ตามคาเฟ่นี่คือเหมาะเลยฮะเอารับไว้รับลูกค้าเนี่ยครับรับรองว่าเนี่ยอย่างข้าวตังเนี่ยถ่ายรูปทีละ300เห็นไหมครับ เนี่ยเดี๋ยวงานมาเนี่ยวันหนึ่งเราได้เป็นแสนอยู่แล้วครับนะครับ
คุ้มเลยใช่ไหมคะ
คุ้มครับผมจับเขาสวัสดีแสดงอะไรได้รับงานอีเวนต์ได้หมดครับรับงานอีเวนต์ทีก็ 50,000ครับข้าวตังเนี่ยครับ
โชว์นิดนึงได้ไหมคะเนี่ย
อ่ะโชว์สิ
ตัวนี้ทำอะไรคะ
นี่คือหวัดดีครับ
สวัสดี
ครับจริงๆพื้นที่มันน้อยหวัดดีแล้วจริงๆมันคลานได้อีกฮะ คลานคุกเข่าได้อีกครับ
ฉลาดเนาะ
ครับฉลาดครับนี่คือข้าวตังครับ
แล้วทำอะไรได้อีกคะเนี่ย
ก็มานี่แหละครับว่ายน้ำโชว์ฮะขี่ได้ครับขี่ได้ลากเกวียนได้ครับ สมมติมีรถอย่างเงี้ยครับเราก็นั่งให้เขาลากได้ครับแล้วก็เด็กขี่เล่นสนุกครับผม
มาออกมานี่คนดูเยอะเลย
เยอะครับข้าวตังนี้ FC เยอะมากครับ
หมุนดูครับดูท้ายก่อน
อย่าดูท้ายก็ได้ครับเนี่ยเต็มไปหมดครับ